อ่ะสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ติดกระเป๋าแกร็บใบเล็ก ว่าเราจะยึดยังไงให้มันแล้วก็เอาไปติดกับรถ อันนี้นะให้เตรียม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เคเบิล ไท แล้วก็สาย อันนี้ อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราซื้อมาเส้นยาวใช่ไหมครับแล้วก็แบ่งครึ่งตัดมา ความยาวก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กระเป๋าแกร็บใบเล็กมันจะมี อันนี้ ที่ยึดตรงนี้ กับตรงนี้แต่ว่าของผมมันขาดไปนะครับผมก็ใช้สายนี้แทนนะครับ
อันนี้นะครับผมก็ใช้มานานนะครับ มันก็เลยหย่อนหย่อนนะครับ ผมก็เลยจะมาทำการดึง แล้วก็เอามัดติดกับไอตัวข้างๆของกระเป๋านี่แหละครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ
อ่ะเราก็มา นี่นะครับ ยึด แบบนี้ เชื่อม มัด แล้วก็มา มัดแบบนี้ อืม แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้สาย เคเบิลนี้ มัดอีกทีนึง นี่นะครับแล้วก็มามัดตรงจุดนี้กับจุดนี้ อ่า แล้วก็ อันนี้ตัดทิ้งก็ได้นะครับ คือผมใช้มานานมันก็เลย สายมันก็เลยหย่อน ตามกาลเวลา อันนี้ ผมก็เลยมามัดใหม่ให้มันแน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก่อนหน้านี้คือมันจะหย่อน อ่ะแล้วก็มามัดตรงนี้ มัดเส้นนี้นะครับ
แล้วก็มามัดอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับ มัดสองข้างเลยนะครับ
อ่ะ ก็แค่นี้นะครับ แค่นี้ก็จะได้ละ แล้วก็ที่เหลือก็คือเอาไป ยึดกับเบาะรถ ตัดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ได้แล้วนะครับ แบบนี้ นี่ ครับ ข้างๆนี้ผมก็มัดเผื่อไว้แบบ เผื่อว่าไอ้ตัวนี้มันจะขาด แต่ว่าใช้มามันก็ยังไม่ขาดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เส้นนี้ก็เลยยังอยู่ของมัน ยังไม่ได้ใช้
วิธีนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดเองนะครับ อันนี้ผมก็ดูจาก YouTube มาอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าดูนานมากแล้วก็จำช่องชื่อพี่เขาไม่ได้นะครับ
อ่ะสำหรับ กระเป๋าแก๊ปก็มีแค่นี้ เดี๋ยว ไปดูวิธีติดตั้งกับตัวมอเตอร์ไซค์กันเลย
เราก็มาเปิดเบาะรถนะครับ แล้วก็เอากระเป๋าอะสอดหรือว่าใส่ไปใต้เบาะรถแบบนี้นะครับ ก็เปิดเบาะแล้วก็ อ่ะเอาสายเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้ ดึงแล้วแบบว่าถ้าเราคิดว่าเออมันรู้สึกว่ามันแน่น โอเค แค่นี้ก็คือปิด ปิดเบาะแล้วก็มันก็จะอยู่ของมันแบบนี้เองนะครับ บางทีมันอาจจะไม่แน่นๆมากแต่ว่าเออคือวิธีนี้มันสะดวกสบายแล้วก็มันแบบเอาออกง่ายเอาใส่ง่าย